ก็คือวันนี้เรามาเจรจากันในฐานะ การเช่าบ้านแล้วก็ทำบ้านเสียหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งวันนี้การเจรจาก็เป็นไปได้ด้วยดีนะคะทางคุณจิวก็ในฐานะของผู้เช่านะคะถึงแม้ว่าคุณจิวอาจจะต้องเรียนตรงนี้ว่าคุณจิวก็ไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในบ้านหลังนั้นจริงๆอะนะคะแต่ว่าคุณจิวก็ยอมรับนะคะในส่วนของเรื่องการทำบ้านเสียหายนะคะแล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะต้องหลังจากเนี้ยค่ะก็จะต้องนัดกันนะคะแล้วก็หาช่างของทั้งสองฝ่ายไปช่วยกันตีราคานะคะพอเราทราบราคาตรงกลางแล้วอะค่ะก็หาช่าง มาทำตรงนี้นะคะคุณจิวก็บอกว่าก็จะพยายามดูแลตรงนี้ให้นะคะ
จะรับผิดชอบทั้งหมดเลยไหมคะคุณจิวคะ
ก็รับผิดชอบค่ะ
อืมทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
เราจะรับผิดชอบยังไงบ้างคะ
ก็ตามที่คุณนุกบอกเลยค่ะได้ตกลงกันเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม
นุกบอกพี่นุกบอกว่า5 ล้านใช่ไหมครับผม
ถ้าประมาณการ
ค่ะก็ ตอนนี้ก็ต้องหาช่างอะค่ะเข้าไปลงประเมินจริงๆนะคะแล้วก็ต้องมีช่างของฝั่งคุณจิวด้วยเพื่อที่จะหาราคาตรงกลางนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วช่างแต่ละเจ้าก็ราคาอาจจะไม่เท่ากันนะคะ
อืม อืม
ก็หาราคากลางค่ะแล้วก็อาจจะหาช่างตรงกลางหรือช่างคนไหนที่รับกับราคาตรงนี้ได้ก็เป็นผู้ทำงานตรงนี้ไปนะคะ
มีกำหนดระยะเวลาไหมคะว่าจะต้องเสร็จภายในเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เรายังไม่ได้กำหนดระยะเวลาค่ะก็เป็นการ ลอมชอมทางเราก็เห็นว่าทางคุณจิวเนี่ยต้องบอกว่าอย่างน้อยก็แสดงความจริงใจโดยการที่เข้ามาคุยกับเรานะคะติดต่อเข้ามาคุยกับเราซึ่งเราก็รู้สึกว่าอย่างน้อยก็น่าจะให้โอกาสคุณจิวเพราะเขาก็ได้แสดงความจริงใจที่จะแบบมาหาเราอะนะคะก็คิดว่าตรงนี้เราก็ไม่ได้กำหนดระยะเวลากันตายตัวแต่คิดว่าเมื่อพร้อมแล้วเนี่ยเพราะคุณจิวขอว่า
อืม อืม อืม
ถ้าคุณจิวได้ช่างของคุณจิวสะดวกแล้วเนี่ยจะรีบนัดมาเลยเรา ก็จะรอคุณจิวนัดทำการนัดมาอีกทีค่ะ
อันนี้คุณจิวติดต่อมาเองเลยใช่ไหมคะว่าจะขอรับผิดชอบ
ในส่วนที่เสียหาย
ติดต่อค่ะ
อืม
ติดต่อคุณนุกตลอดค่ะ
อืมอืม
แล้วก็ได้คุยกันก่อนที่จะมา
อืมก่อนหน้านี้เราได้ทราบไหมคะว่าที่บ้านได้มีแบบการเคลื่อนย้ายหรือปรับเปลี่ยนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณจิว
ไม่ได้ทราบค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่เคยเวลาเข้าไปหาลูกก็จะเข้าไปแต่ข้างหน้าไม่เคยขึ้นข้างบน
อืม อืม
ไม่เคยเข้าไปข้างในเข้าไปก็บางทีก็ไม่เห็นใคร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมพอ
แล้วอย่างแรกแล้วพอได้เห็นข่าวเราตกใจกับสภาพบ้านที่เปลี่ยนไปไหมครับจากวัน
เห็นสภาพบ้านที่
ก็ตกใจค่ะ
แรก
อืม
เราทราบมาก่อนไหมคะว่าลูกชายเปิดเป็นโรงงานผลิตถุงมือยางอะ
ปกติเขาไม่ได้เปิดเป็นโรงงานผลิตนะคะ
อืม
เราก็ไม่ได้ทราบเขาก็เป็นแบบแค่ซื้อมาขายไปในเฟซบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราเห็นคลิปที่เขาย้อมถุงมือยางอยู่ไหมคะ
อืม
ถ้าเห็นสดเลยไม่เคยเห็นนะคะแต่ว่าแบบนี้มันเป็นเหมือนคลิปแบบ ที่เขาเล่นกันหรืออะไรกันแล้วก็มีคนแอบถ่ายแล้วก็เอาไปทำค่ะ
อา
อืม
อย่างกรณีที่มีคนเข้ามาขนของจากบ้านพี่นุกไปอะค่ะอันนั้นก็คือเป็นลูกน้องของน้องเพชรมันคือเกิดเหตุการณ์ยังไง
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ลูกน้องน้องเพชรค่ะ
เป็นใครที่มาขนของในบ้านคุณนุกอะ
ตอนนี้เราทราบตัวแล้วแต่ว่าไม่สามารถบอกข่าวได้ถ้าเกิดสมมติออกไปทางข่าวเขารู้ตัวอาจจะหนีไปก็ได้ค่ะ
แต่ก็น่าจะเป็นคนที่เคยอยู่ในบ้านไหมคะเพราะว่ามีกุญแจมีทุกอย่างเลย
อ่า แต่ก่อนเขาเคยเป็นช่างมาซ่อมรีโมทให้ที่บ้านแล้วเขาก็เคยไปเป็นลูกน้องเก่าของเพชรเรื่องจริงแต่ตอนนี้เขาย้ายค่ายแล้วค่ะ
อา อ๋อ
ย้ายไปอยู่ค่ายอื่น
ย้ายค่ายคือยังไงคะหมายถึงว่า
<laughs> ย้ายไปอยู่ฝั่งตรงข้ามค่ะ
แสดงว่าเราก็มีปัญหาภายในกัน
ปัญหาภายในอันนี้ไม่ทราบนะคะแต่ทราบว่ามีคนคิดแบบแกล้งน้องอะค่ะ
อา อ๋อ
ค่ะ เป็นผู้มีอิทธิพลละกัน
แล้วมีของของเราเสียหายไหมคะเพราะอยู่ๆเขาก็เข้ามาขนของในบ้านไปเยอะแยะเลย
มันก็ต้องเสียหายอยู่แล้วค่ะ
แสดงว่าจนถึงตอนนี้เราก็ยังไม่เห็นคอมพิวเตอร์ไม่เห็นอะไรในบ้านที่ถูกขนออกไป
ไม่เห็นเลยค่ะเพราะว่าคุณนุกก็เห็นหน้าคนที่เอาไปนะคะ
อา
ค่ะคนที่จะเป็นพยานบุคคลที่ดีก็คือคุณนุกค่ะ
อืมแล้วเราได้คุยกับลูกเรายังครับว่าทำไมถึงได้ทำบ้านเขาเป็นอย่างนั้นอะไรยังไงครับ
ก็คุยกับเขาบ้างก็ถามเขาว่าทำไมทำแบบนี้อะไรเงี้ย เขาก็บอกว่าเขาแบบฝึกย้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่ได้ทำออกขายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ก็ไม่แน่ใจว่าเขาทำอะไรเพราะไม่เคยรู้เรื่องส่วนตัวอะไรเขาเลย
อืมอืม
ไม่ค่อยได้เข้าไปบ้านเขา
อืม
อะไรอย่างเงี้ยบางทีก็จะมีแบบซื้อกับข้าวส่งเข้าไปให้อะไรไปให้ก็ให้เด็กไปส่งไม่เคยเข้าไปเองเลย
อืม
นานๆจะเข้าไปทุกทีเพราะเราก็ทำงานส่วนตัวของเราเหมือนกัน
อืม
อืม
ก่อนหน้านี้มันมีเรื่องการเสพยาเสพติดกันในบ้านด้วยค่ะเราทราบมาก่อนไหมคะ
ไม่ทราบแต่ว่าพอจะทราบว่าบ้างว่าเด็กบางคนขอย้ำว่าบางคนนะคะเสพกันเองแล้วก็เคยรู้เคยแบบ ไปว่าเขาบอกว่าแต่ว่าเราไม่ได้เห็นกับตาว่าเขาเสพเคยรู้ว่าเอ้าทำไมมีคนมาบอกว่าเราเสพยาเหรออะไรอย่างเงี้ยอย่าให้เห็นนะถ้าเห็นเนี่ยจะไล่ออกจากบ้านนะซึ่งไม่มีใครไปบังคับให้เขาเสพยานะคะ
ทำไมร้อน
เขาเสพเองค่ะ
อืม
แต่ยืนยันว่าลูกชายเราไม่ได้มีส่วนในการ
เกี่ยวข้องทั้งสองอย่างทั้งถุงมือยางแล้วก็ยาเสพติด
เอออันนี้ไม่แน่ไม่ใช่คือไม่รู้ดีกว่า เพราะว่าแต่คือรู้มาก็คือแบบมีเด็กในบ้านพวกแม่บ้านอะไรเงี้ยเขาโทรบอกว่า
อ่า อืม
น้องที่เข้าไปทำงานอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าก็เลยโทรไปด่าเด็กในบ้านอย่างเงี้ยค่ะว่าเอออย่าให้เห็นนะอะไรเงี้ยซึ่งไม่มีใครบังคับเสพยาแน่นอนอย่างที่เป็นข่าว อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่จริงแน่นอนค่ะ
อืม
นี่พี่นกจะป้องกันบ้านยังไงคะเพราะว่า
อันนี้ก็เป็นครั้งที่สองของเราแล้ว <laughs> เราจะหลังจากนี้ไปจะเปิดได้เช่าอีกครับหรือว่าไม่ให้เช่าแล้ว
ค่ะจริงๆก็ยังคิดอยู่2อย่างนะคะคืออย่างแรกถ้ากลับไปอยู่เนี่ยข้อดีมันก็มีค่ะเพราะว่าเวลาอยู่ทำดีๆแล้วก็อยู่ก็เจริญนะคะช่วงที่อยู่ก็ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะเฮงทีเดียวนะคะแต่ว่า แต่ว่ามันก็ใหญ่เกินไปอะค่ะก็ยังคิดอยู่อาจจะเป็นการให้เช่าอย่างเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องรอทางคุณจิวอะค่ะประสานแล้วก็ทำปรับปรุงบ้านให้เรียบร้อยอะค่ะแล้วเราค่อยมาคิดกันอีกทีว่าเราจะเป็นผู้ที่เข้าไปอยู่เองหรือว่าจะยังให้เช่าอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็แบบว่าต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วก็มีผู้เช่ารายดีๆอะค่ะก็ยังมีอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ว่าทำบ้านพังทุกคนนะคะ
ตอนนี้ได้กุญแจคืนมาหมดแล้ว
ยังไม่ครบค่ะแต่ว่าทางคุณจิวก็บอกว่าน้องหดหายไปแล้วก็มีบางส่วน
เอ่อ
ที่น้องได้ ค่ะ
ช่างที่ทำกุญแจคือเม่นนะคะคือคนเอ้ยพูดได้เหรอคะพูดได้ไหมคะ
ไม่ต้องพูดชื่อ
อ่ะช่างที่ทำกุญแจเรารู้ว่าเราทราบว่าเป็นใคร แล้วก็เขาเคยมาทำกุญแจที่บ้านแล้วเขาก็จะเป็นคนที่แบบ เขาสามารถทำประตูได้โดยที่ไม่ต้องใช้รีโมท
อืม
ค่ะ
อย่างพี่นุ๊กจะเดียวตรงไหนมันเสียหายมั่งอะครับผมที่เราต้องรีบซ่อมแซมอะครับ
เพราะจริงๆเราก็อยากจะรีบซ่อมอะนะคะเรานุกก็เชื่อว่าทางคุณจิวก็น่าจะอยากที่จะรีบซ่อมเพราะว่าของหลายอย่างก็อยู่ทางในบ้านเราอะนะคะแล้วก็ตัวเราเองเราก็อยากจะให้ซ่อมเพราะว่าถ้าคิดเป็นรายวันที่เราเสียโอกาสในการสร้างรายได้มันก็มีอยู่อะนะคะทุกคนก็คงอยากจะให้ซ่อมให้เร็วที่สุดตอนนี้ก็ต้องรอทางคุณจิวว่า
อ่า อืม
ค่ะ
คุณจิวจะนัดช่างได้เมื่อไหร่อย่าง
พี่
อันนี้
เงี้ยค่ะ
นุ๊กยังคาใจอะไรไหมคะหรือ
มีการเรียกค่าเสียหายเพิ่มเติมจากนอกเหนือจากค่าซ่อมไหมคะ
ไม่มีค่ะเพราะว่าเราก็เข้าใจอะค่ะคือในส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่า นุกก็ไม่ทราบว่าคุณจิวเนี่ยได้รู้เห็นมากน้อยแค่ไหนกับการกระทำของลูกแต่ถ้าในฝั่งที่เราได้รับทราบมาจากคุณจิวหรือแม้แต่ตัวเราเราก็คิดว่า บางทีเนี่ยเราเป็นแม่คนอะเนาะคะเราก็ตามเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวลูกอยู่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยก็
ค่ะ ค่ะ
พยายามจะเข้าใจในส่วนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สำหรับค่าเสียหายที่มันเพิ่มเติมจากตรงเนี้ยที่มันไม่เกี่ยวกับการทำบ้านเราก็ไม่อยากจะ
อืม
ไปเรียกร้องอะไรจากคุณจิวก็คือที่คุยกับคุณจิวก็พูดกับคุณจิวเลยว่า เราไม่ได้อยากได้กำไรเนาะจากการซ่อมบ้านในครั้งนี้อะไรเงี้ยอย่างน้อยขอให้มันกลับไปอยู่ในสภาพเดิมหรือสภาพที่คนเขาเข้าอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้สบายใจมากขึ้นไหมครับเพราะวันแรกพี่นุ๊กค่อนข้างจะเครียดอยู่
เครียดใช่ไหมคะก็วันนี้ก็เรียกว่าเป็นมิติหนึ่งที่อย่างน้อยเราก็ได้คุยกันระดับหนึ่งนะคะแล้วก็เราก็ต้องรอต่อไปว่าช่างของคุณจิวจะเข้ามาเมื่อไหร่อย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ถือว่าติดใจไม่ติดใจอะไรแล้ว
ใน
ก็เรียกว่าต้องดูกันต่อไปดีกว่าค่ะเพราะอย่างในส่วนของนุ๊กนุ๊กมีอีกหลายส่วนที่จะต้องทำงานเยอะมากเลยค่ะตอนนี้กองปราบก็เรียกมานะคะก็ต้องเข้าไปให้ปากคำกับกองปราบอีกก็เป็นอีกคดีหนึ่งอีกนะคะ
อืม อืม
แล้วก็ยังมีในส่วนของ ผู้ เขาเรียกอะไรการลักทรัพย์นะคะ
ค่ะ
ที่นุกก็จะต้องมาชี้ตัวเพราะนุกเป็นคนเห็นว่าใครเนี่ยที่เข้าไปหยิบของในบ้านที่เห็นหน้าตาเลยนะคะ ก็ต้องมาเป็นพยานแล้วก็ชี้ตัวคนที่ลักทรัพย์อะค่ะซึ่งคนลักทรัพย์นะเขาก็จะต้องไปสืบกันอีกทีว่าใครสั่งมาอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เห็นจากไหนอะครับ
เห็น
ก็คือเราเข้าสวนไปเลยค่ะตอนที่เราขับรถเข้าบ้านเนี่ย
ที่เป็นคลิปมาครับ
ที่เป็นเครื่องซักผ้าของอายัดหายไปอันนั้น
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ที่มีของหายไปค่ะ
อืม
มีอะไรบ้างคะวันนั้นที่หายไปนอกจากเครื่องซักผ้าของที่ตำรวจอายัดไว้
จริงๆเรามีหลายส่วนนะคะมี น้ำยาซักผ้าที่เป็นสารตั้งต้นน้ำยาซักผ้าที่เอาไว้ฟอกถุงมืออันนั้นก็หายไปเยอะนะคะแล้วก็ตัวถุงมือที่บรรจุกล่องเรียบร้อยแล้ว อยู่ในลังใหญ่ 3-4ลังก็หายไปนะคะเสื้อผ้านะคะของน้องเพชรนะคะหายไป
อืม
เสื้อผ้าของน้องสาว
น้องสาวไม่ได้อยู่ที่นั่นค่ะ
น่าจะเป็น
น่าจะเป็นแฟนของน้องเพชรมากกว่า
ค่ะแฟนที่หายไปค่ะก็จะเป็นเรื่องเสื้อผ้ามีคอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊กค่ะแล้วก็มีiPad นะคะ
แปลว่าหลังจากนี้เราจะไม่ดำเนินคดีในส่วนของการ ทำให้บ้านเสียหายอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆแล้ว เราลงบันทึกประจำวันอย่างนี้มันเป็นแพ่งเนาะคะถ้าจะดำเนินคดีเนี่ยมันก็แค่นี้แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเรื่องเนี้ยถ้าเราคุยกับคุณจิวแล้วถ้า worst case แล้วยังไม่จบอะไรอย่างเงี้ยขอโทษทีค่ะถ้า worst case แล้วไม่จบเนี่ยเราก็ต้องไปจบที่ศาลแล้วตอนนี้เพราะว่าในฝั่งของเรากับคุณจิว ในส่วนของตำรวจเนี่ยก็สิ้นสุดแล้ว แต่ว่านุกอะก็อย่างที่บอกมีอีกหลายคดีเลยไม่ว่าจะเป็นทางกองปราบนุกต้องไปนะคะต้องมาชี้ตัวผู้ต้องหาเพราะเดี๋ยวเขาจะ ทำการจับแล้วแล้วเราต้องมาชี้ตัวว่าใช่บุคคลนี้ไหมที่เข้าไปหยิบของในบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อย่างวันนี้คือมาลงบันทึกประจำวันเพื่อไกล่เกลี่ยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะวันนี้ก็คือมาลงบันทึกประจำวันเพื่อไกล่เกลี่ยกัน
แต่คนก็เลยโฟกัสที่บ้านเรามีของดีอะไรครับทำไมคนอยู่ไม่ค่อยได้อยู่
จริงๆแล้วอะถ้าเกิดว่าทำดีๆก็เฮงนะคะตอนนุกอยู่ก็เฮงมากเลยค่ะตอนนั้นแบบ
เฮงแค่ไหนครับผม
ก็นอนอยู่เฉยๆเงินเข้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ทำงานนะคะตอนนั้นช่วงที่ปีนผ้ามีซิกแพคออกกำลังกายทุกวันแต่ตอนนั้นเนี่ยมีรายการเคเบิลเป็นเจ้าของนะคะ8รายการนะคะแล้วตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ฮอตที่สุดของเคเบิลเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เคยวิ่งหาลูกค้าเลย
อืม อืมอืม
มีแต่ลูกค้าแบบพอเปิดจองปุ๊บลูกค้าจองเวลาหมดเลยอะค่ะ
อืมอืมอืม
วันช่วงนั้นก็เลยไม่ได้ทำอะไรนอกจากออกกำลังกาย
เห็นพี่นุ๊กบอกว่าใครใครมาเช่าทีไรถ้าเป็นคนที่แบบว่าไม่คิดดีก็จะ
ไม่ดี ไปเร็ว
ได้รับผลเลย
ก็ส่วนมากถ้าทำอะไรผิดกฎหมายอะค่ะจะอยู่ได้ไม่ถึง2-3เดือนอะไรเงี้ยค่ะก็จะได้ออกไปอะไรเงี้ยค่ะแต่เราก็มีผู้เช่าที่เป็นเพื่อนกันนะคะอยู่แบบต่างจังหวัดแล้วก็ตามไปเที่ยวหากันอยู่มีอยู่ค่ะ
อืมจริงๆบ้านเรามีของดีอะไรไหมครับผม
ก็อยากจะย้ายกลับไปอยู่เหมือนกันนะคะลึกๆ
เออ
<chuckles> พอคิดเรื่องนี้ก็เอ๊ะหรือจะย้ายกลับแล้วจะบอกว่า หวยออกจริงๆด้วย
เลขที่บ้าน
เลขที่บ้าน
เป็นเลขวันเกิดของนุกและเลขท้ายรถค่ะ
อ๋ออืมอืม
หวยออกที่นุกค่ะ ทั้งบนทั้งล่างนะคะแสดงความยินดีด้วยไม่ได้ซื้อค่ะ
อืม
พอซ่อมบ้านเสร็จพี่นุชต้องทำบุญใหญ่ไหมคะ
ค่ะ
ทำบุญใหญ่
เอาให้ซ่อมเสร็จก่อนดีกว่าไหมคะ <chuckles> เพราะตอนเนี้ยถ้าเกิดว่าเท่าที่เรานัดกันเนี่ยเฉพาะประเมินก็กุมภาเนาะคะ
ค่ะ
นี่แค่ประเมินตกลงราคาในเบื้องต้นเนาะคะ
เบื้องต้นคือเริ่มกุมภาหรือว่า
ภายในต้องสิ้นสุดภายในกุมภาซึ่งกว่าจะตกลงราคาแล้วกว่าจะซ่อมกันเสร็จเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะคะ
ค่ะ
อย่างนี้พอเกิดการอย่างนี้แล้วได้คุยกับสามีกับลูกไหมว่าเออจะย้ายกลับไปอยู่ที่เดิมดีกว่าไหม
ก็ มัน เรา คือนุกก็ไม่ได้ชอบใช้ชีวิตแบบนั้นไงคะคือนุกชอบอยู่กับลูกแล้วก็อยากให้ลูกอ่ะแบบมี
ทำความสะอาดบ้าน
ทำเองทำอะไรเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีไม่ต้องมีแม่บ้านมีอะไรคือเราอยู่กันแบบนี้แบบสบายๆดีกว่าแล้วเราก็ save ค่าใช้จ่ายด้วยเนาะค่ะเราเอาเงินตรงนี้ไปให้ลูกเรียนหนังสือดีกว่า
คุณวนิดาครับขอสาระเรื่องทางคดีหนะครับตอนนี้ไม่ทราบว่าตัวคุณอาทิตย์เนี่ยเขาได้รับการประกันตัวในชั้นสอบสวนหรือยัง
อันนี้ขอยังไม่ตอบได้ไหมคะเดี๋ยวขอคุยเรื่องตรงนี้ให้จบก่อน
คือตอนนี้ตำรวจให้ประกันตัวหรือเปล่าครับหรือว่านำเข้าศาลไปแล้ว
นำเข้าสารค่ะ
ได้รับการประกันตัวไหมครับผม
ประกันค่ะ
ในวงเงินเท่าไหร่ครับผม
ไม่บอกได้ไหมคะ
พี่นุกย้อนถาม พี่นุกจ๋า ในส่วนของที่พี่นุกก่อนหน้านี้ที่บอกว่าเป็นเอเจนซี่เกี่ยวกับปล่อยเช่าวันนี้ต้องมีการเข้ามาพูดคุยด้วยหรือเปล่าครับหรือว่ายังไง
ก็เอเจนซี่ตอนนี้ติดต่อเข้ามาเนาะค่ะว่ายังอยากให้เช่าบ้านอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ยังคือเอเจนซี่ก็ต้องบอกว่าเขาก็เป็นเอเจนซี่ที่ดีนะคะอันดับต้นๆของเมืองไทยเหมือนกันทำงานดีค่ะก็ติดต่อเข้ามาในเรื่องของให้คำปรึกษาในเรื่องกฎหมายการให้เช่าอยู่เสมออยู่แล้วนะคะถึงไม่มีเคสนี้ก็ตามพอมีเคสนี้เกิดขึ้นเนี่ยเขาก็ขอเข้าไปในบ้านไปประเมินดูความเสียหายด้วยอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่า เออใจเย็นๆนะมันอาจจะไม่ได้รุนแรงมากอะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวเขาช่วยดูให้
โอเค
ขอบคุณนะ โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ